การอาชีพเรียนฟรี มีงานทำ รับประกันไม่ตกงาน ตลาดยังคงต้องการ เชิญเข้ามาเรียนได้ที่วิทยาลัยการอาชีพบ้านตาก บัดนี้วิทยาลัยการอาชีพบ้านตากได้เปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่ในระบบปกติและระบบวิภาคี ทั้งระดับ ปวช และ ปวส ระดับชั้น ปวช รับสมัครผู้สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้แก่ สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างเชื่อม สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และสาขาวิชาการท่องเที่ยว และระดับชั้น ปวส รับสมัครผู้สำเร็จการศึกษาในระดับชั้น ปวช และ ม.6 ได้แก่ สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล สาขาวิชาเทคนิคโลหะ สาขาวิชาไฟฟ้า สาขาวิชาการบัญชี และสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล อีกทั้งวิทยาลัยยังมีสวัสดิการหอพักสะอาด สะดวกและปลอดภัย ให้สำหรับนักเรียนนักศึกษาที่ต้องการเข้าร่วมในโครงการอาชีวะอยู่ประจำเรียนฟรีมีอาชีพ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ วิทยาลัยการอาชีพบ้านตาก เบอร์โทรศัพท์ 055 591 426 www.bantak.ac.th และ Facebook งานประชาสัมพันธ์ วิทยาลัยการอาชีพบ้านตาก ไม่เว้นวันหยุดราชการ เลือกอาชีพที่ชอบ สาขาที่ใช่ ที่ตรงกับใจ เหมาะกับคนเจนใหม่ เจอกันได้ที่วิทยาลัยการอาชีพบ้านตาก